สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวเราอยู่ที่บ้านคลองโรนะคะ หมู่ที่ ห้า ตำบลพ่วงพรมครอำเภอเคียนซา ซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองตาปีนะคะ วันนี้ก็ได้มาพูดคุยสังเกตการณ์นะคะ ชาวบ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่ตรงนี้นะคะ ถึงเกี่ยวกับระดับน้ำที่หนุนมาสู่แม่น้ำตาปี แล้วก็มาอยู่ที่หมู่บ้านคลองโรตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยสัมภาษณ์ฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากนายพรชัยกันนะคะ ซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่บ้านคลองโรหมู่ที่ ห้า ตำบลพ่วงพรมครอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวเราอยู่ที่หมู่ที่ ห้า ตำบลพ่วงพรมครอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งอยู่กับชาวบ้านคนหนึ่งนะคะ ชื่ออะไรคะ
พรชัยครับ
ชื่อนายพรชัยนามสกุลอะไรคะ
สุขแก้วครับ
อายุกี่ปีแล้วคะตอนนี้
สี่สิบหก
สี่สิบหก ปีนะคะ ตอนนี้บ้านเรือนของคุณพรชัยก็อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองแม่น้ำตาปีแห่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้ระดับน้ำขึ้นประมาณกี่เมตรแล้วอะคะ
ประมาณสามถึงสี่เมตรนะ
สามถึงสี่เมตรแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะประมาณสองสามวันน่าจะมาอีกไหมคะน้ำ
ผมว่าน่าจะมาเยอะ
น่าจะมาเยอะอีกใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ให้เตรียมรับมือกับสถานการณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นบ้านของคุณพรชัยแล้วก็เป็นที่น่าเห็นใจนะคะ เพราะว่าน้ำขึ้นตอนนี้เหมือนที่คุณบอกว่าประมาณสามถึงสี่เมตร ก็ถือว่าเยอะนะคะ
ครับผม
ทุกๆปีจะเป็นแบบนี้ไหมคะ
มันทุกปีมัน น้ำไม่มาเร็วอย่างนี้แหละ
น้ำไม่ได้มาเร็วแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าน้ำจะค่อนข้างจะหนุนมาเร็วกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ครับ มาเร็วมาก ครับผม
ค่ะอ่า มีการเตรียมตัวเบื้องต้นอย่างไรบ้าง ถ้าสังเกตการณ์ว่าเบื้องต้นที่น้ำใกล้จะมาแล้วก่อนที่จะมาขังแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องรื้อขึ้นไปหาบ้านเช่าเลย
อ๋อ ต้องมีการเตรียมตัวหรือทรัพย์สินข้าวของไปอยู่บ้านเช่าใช่ไหมคะ
ครับผม
บ้านเช่าไม่ทราบว่าอยู่ไกลไหมคะกับที่บ้านตรงนี้
ประมาณสี่โล
ประมาณสี่กิโลนะคะ ก็ถือว่าผู้คนในครอบครัวเดียวกันก็ช่วยๆกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนบ้านในเขตพื้นที่หมู่ห้าที่อยู่ใกล้พื้นที่ของคลองแม่น้ำตาปีบ้างให้เตรียมตัวอย่างไรบ้างในการที่จะ ดูแลตัวเองอะค่ะ ดูแลตัวเองอย่างไรบ้างคะ
นั่นก็ คนในบ้านๆคือเขารู้อยู่แล้ว
อ๋อ
ครับเพราะว่ามัน
คือหมายถึงเขาอยู่ที่นี่ประจำเขาจะเตรียมรับมือไว้ตลอด
ครับผมคือ ครับผม
ว่าทุกปีเขาจะเป็นแบบนี้แต่ว่าเหมือนที่คุณบอกว่าอ่ามันจะมีน้ำมาเยอะกว่าปีก่อนๆมีน้ำหนุนมาเร็วมากกว่าปีก่อนๆ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ อ่าผม วัชรินทร์แก้วประเพย ผู้ช่วยหมู่ที่ห้า บ้านคลองโรตำบลพวง อำเภอเคียนซานะครับ สถานการณ์น้ำท่วม ที่น้ำที่มาเนี่ยน้ำมันมาจาก อ่าควายบนหรือว่าควายนครศรีธรรมราช รู้สึกว่าควายนครศรีธรรมราชหรือว่าควายเหนือ ของบ้านคลองโรเนี่ยน้ำก็จะลดแล้ว เพียงแต่ว่า ตั้งแต่พระแสงลงมาคลองโรเนี่ยนะ พอต้องเฝ้าระวังแต่ว่าไม่น่ากลัวเกินไป เพราะเมื่อคืนนั้นน้ำขึ้นจริงๆนั้น สิบเซนซึ่งสิบสามเซน ไม่น่ากลัวเพราะว่า ชาวบ้านที่อยู่ริมคลองเนี่ยเขาก็มีความพร้อมนะครับเขามีเรือกัน อ่าเมื่อทุกคนทุกคนก็ว่าได้กับบ้าน ถ้าว่าน้ำท่วมจริงๆกันก็พร้อม พร้อมเขาว่าพร้อมที่อพยพได้เรียบร้อยหมด ถ้าว่าอากาศดีๆสักสองสามวันนี้ฝนตกไม่แรงก็คาดการณ์ว่า ไม่น่าปลื้ม เรื่องทางเส้นทางสัญจร คลองรูไปโมเก็ต ก็ได้ปกติน้ำพออยู่ริมลิ่งเลย นะครับ ผมว่าไม่น่ากลัวนะ ไม่น่ากลัว
ทีมข่าวของเราได้ลงสำรวจพื้นที่บ้านคลองโรหมู่ที่ ห้า ตำบลพ่วงพรมครอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ พบว่ามีชาวบ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองแห่งนี้นะคะ คือแม่น้ำตาปีนะคะ ระดับน้ำก็จะหนุนมาเรื่อยๆนะคะ ชาวบ้านก็ได้บอกว่าหนุนมากันอย่างรวดเร็วกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้นะคะ ฝากให้เตรียมตัวรับมือและก็คอยสังเกตการดูแลครอบครัวตัวเอง ให้พ้นจากภัยพิบัติตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ทางเพจสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวทาง YouTube บกพรชัยสังดวงยางชาแนลดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน